โอ้
ดูสภาพท่อน
เชี่ยอะไร
อุ้ยจิ
ล่างของ
เนี่ย
นเจีย
ท่านซอกกราม
จินจ้า
อ่ะใครปิดไฟ
ดูว่าจะเป็นยังไง
ใจสู้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
กูทำเอง
สภาพ
กูไม่ใช่ขุนช้าง
หัว หัวน้ำเบี้ยวหัวน้ำเบี้ยวไปแล้ว
ใจ
พี่นานาขำไม่ไหวแล้ว
นี่ขนาดกูโดนเอง แต่มาหลอกกอดเขาอีกแหม
ตาเหลือกเลยตาเหลือกเลยจ้า
เหมือนคนบ้า
ไม่
นี่กูไม่เห็นตัวเองกูก็รู้สึกว่าเหมือนคนบ้า
สภาพ
เฉยๆ
คันหน้า
อะไรเดี๋ย
อุ้ย
อุ้ย
ใครปิดไฟ
ได้ดี
คันหน้า
เรา
เออเสร็จแล้วใช่ไหม
แบบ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 
I feel good so good
ขอเพลงเชอรี่พิงค์
แทนแทนแทน
เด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 
แทน แทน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 
เดเด เดเด หันมาทีเดียว
หันสิ
แทนแทนแทน
หัน
หันได้แล้ว
แทนแทนแทน
ได้แล้วหัน
ข้างหน้าเป็นอีเพิงอยู่เลย
หันได้แล้วหันได้แล้วเร็ว
สวยนะ
ข้างหน้ากูยังเป็นกองกองขยะวัดยวดอยู่เลยเนี่ย
ดูเธอเอาจะเซ็กซี่อย่างที่
เซ็กซี่ยามที่
S line
ยาเดินสาย
โอ้หันพี่หันมาสักทีเถอะ
อุ้ย
ซอ
เออ
พี่ซอหันมาได้แล้วพี่ซอ
ข้างหน้ายังเป็นกองขยะข้างคลองแสนแสบ
เขาว่ามันต้องเป็นคาราบาวแน่เลยเนาะ
พี่แอนหันมาเถอะ
ขอขอ
คนเขาปล่อยพี่
ใช่ไหม
พี่ขอหนวดเทลลี่หน่อย
พี่แอนหันมาเถอะ
เฮ้ยข้างหน้ามัน
หันมา
พี่นานาเห็นแล้วอ่ะ
พี่ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเป็นทรงบ้าอะไร
คาราบาวแดงคาราบาวแดง
เอ็กมาก ถ้าผมเป็นอย่างนี้
แล้วดิ
พี่แอนถ้าไม่หันมาจะเข้าไปดูแล้วนะ
เร็วสิท่าน
มันเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล
เสร็จแล้วไง
้ว
แล้วดิ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้อะ
เออเปิดหน้าสิท่าน
เดี๋ยวผมข้างหน้ากูไว้ยังไง
เร็วดิท่าน เอ้ย
ไม่ได้เว้ย
ไอ้ย
น่ารัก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 
โมเอ
บ้าจริง
เออ
โมเอแล้วเนี่ย
แต่
บ้า
ไม่ไหวแล้ว
โห นี่คนเหรอ
ก็จริงๆมันก็เรียบแล้วแล้วไม่อยากให้มัน
เห็นหน้าเมื่อกี้
เคยเห็น
ไม่ยุ่ง
บ้า
เคยเคยเห็นวงวงล็อกฝรั่งมาก่อนปะ
ทำไม
เหมือน
โอ้มันมันคาราบาวแดงมาก
Goodbye สิ Goodbye Goodbye สิวิโอ
บ๊ายบาย
ใช่สิกูมันไม่สวยนะ
เข้าไปไหวแล้วบ๊ายบาย
แล้วว่า
ว้า